สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปน วันนี้มีเรื่องของบาร์เซโลนามาคุยกันนะครับ ถือว่าเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะครับสำหรับการลงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ของบาร์เซโลนาที่ตอนแรกเนี่ยมองว่ามันเต็มไปด้วยปัญหาจริงๆ โดยเฉพาะในเรื่องของกรอบการเงินที่ถูกตีเอาไว้แบบแน่นหนามากขยับลำบาก ล่าสุดนะครับบาร์เซโลนามีการแย้มข่าวดีว่าพวกเขาเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับกลุ่มทุนใหม่ กลุ่มทุนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการจ่ายเม็ดเงินเข้ามา ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ยบาร์เซโลนาตกลงขายหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบาร์ซ่าวิชั่นนะครับให้กับสองกลุ่มทุนนะครับหนึ่งก็คือลิเบโรอีกหนึ่งกลุ่มทุนก็คือนีป้านะครับซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยหกสิบล้านยูโรของลิเบโรเนี่ยสี่สิบล้าน ข้อตกลงคือจะต้องจ่ายภายในซัมเมอร์ปีที่แล้วนะครับก่อนถึงก่อนสิ้นเดือนธันวาคม ส่วนอีก ยี่สิบ ล้านของนีป้าเนี่ยจะจ่ายในฤดูกาลนี้ปรากฏว่าไม่มีใครจ่ายเลยนะครับบาร์เซโลนาไม่ได้เงินเลยทำให้ตัดสินใจยื่นเรื่องฟ้องร้องต่อศาล ตอนนี้คดียังคาอยู่ในศาลเลย ซึ่งระหว่างที่คดีคาอยู่ในศาลเนี่ยบอร์ดบาร์เซโลนาก็ทำงานมองหาผู้ร่วมหุ้นคนที่จะเข้ามาซื้อนะครับหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของบาร์ซ่าวิชั่นใหม่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเจอแล้วคุยแล้วดีลแล้ว และน่าจะตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำเรื่องนี้เข้าไปที่การประชุมสมัยสามัญของสภาโซซิโอ เพื่อที่จะให้สภายกมือผ่านนะครับอนุมัตินะครับให้มีการขายหุ้นจำนวนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าสภาน่าจะโอเค เพราะว่าหนแรกก็โอเคมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีการประกาศการลงทุน ทีนี้มันจะส่งผลดีต่อการลงตลาดนักเตะของบาร์เซโลนาอย่างมากนะครับ ตามข่าวเขาบอกว่าหากได้เม็ดเงินก้อนนี้เข้ามา ซึ่งการก้อนแรกคาดว่าจะจ่าย สี่สิบ ล้านยูโรเนี่ยนะครับ จะทำให้บาร์เซโลนาได้รับอนุญาตจากลาลิก้าให้สามารถกลับมาใช้จ่ายได้ภายใต้กฎหนึ่งต่อหนึ่งคือหาได้เท่าไหร่ใช้ได้เท่านั้น ซึ่งมันดีมากๆนะครับ บาร์เซโลนาไม่อยู่ในกฎนี้มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งบาร์เซโลนาเองถึงแม้ว่าถ้าได้รับนะครับไฟเขียวให้ใช้เงินได้นะครับตามกฎหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยพวกเขาก็จะยังใช้จ่ายอย่างระมัดระวังจัดซื้อนักเตะอย่างรอบคอบ และอันดับแรกที่พวกเขาจะทำนะครับก็คือการลงทะเบียนนักเตะที่เพิ่งต่อสัญญาไปนักเตะที่กำลังเจรจาเรื่องสัญญากันเนี่ยครับเพราะว่าเมื่อสัญญาหมดหรือเปลี่ยนสัญญาฉบับใหม่เนี่ยการลงทะเบียนจะต้องถูกถอดถอนเอาไว้ก่อนนะครับพอเจรจาลงตัวก็จะนำกลับพวกนี้มาลงทะเบียนใหม่ ซึ่งเนี่ยครับพอได้เงินมาก็เนี่ยก็จะเอาไปไล่ลงทะเบียนนักเตะเหล่านี้ รวมไปถึงนักเตะที่ลงทะเบียนไม่แค่หนึ่งปีหรือหกเดือนอย่างอินิโกมาติเนสหรือว่า บิตอโรเก้ด้วย หลังจากนั้นงบที่เหลือก็จะนำไปซื้อนักฟุตบอลเข้ามาเสริมทัพ อย่างไรก็ตามบาร์ซ่าบอกว่าถึงจะมีเงินถึงจะใช้ได้ตามเงื่อนไขกฎหนึ่งต่อหนึ่งก็จะใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง จะไม่มีการลงทุนแบบเวอร์วังอลังการหรือซื้อใครแพงๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของการขายนักฟุตบอลก็ยังจะพิจารณาควบคู่ไปด้วยนะครับว่าตำแหน่งไหนที่มัน overbooking นะครับ เช่น เซนเตอร์ฮาล์ฟมีมากเกินไปตัวไหนขายได้ ก็อาจจะขายเพื่อนำเงินมาสมทบทุนเพิ่มสภาพคล่องให้มากยิ่งขึ้นด้วย โดยภาพรวมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับของสโมสรบาร์เซโลนาซัมเมอร์นี้ <sighs> มีความหวังแล้วครับ